คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ,บน่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ,บน่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ,บน่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับเริ่มจากแถวในแนวนอนเราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลมาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับเริ่มจากงวดก่อนหน้าแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบันโดยแถวที่1นึงถึงแถวที่6จะเป็นวันที่1แถวที่1นึ่จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่ 10, ถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัวโดวยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากเราจะนําเลขท้ายสามตัวทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับสังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้าห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยี่สิบสามเจ็ดร้อยี่สบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับเราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากต่อไปแถวที่19เก้าและแถวที่20เป็นเลขท้ายสตัวสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่น2ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16กรกฎาคมสอง7ันห้าหสำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขเด่น3เลขแต่ละสูตรเข้ามาแล้ว6งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่สบวกด้วยแถวที่ส1 บวกด้วยแถวที่12บวกด้วยแถวที่14และบวกด้วยแถวที่19ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วย4ก็จะได้เลขเด่น2ตัวล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16เมษายน2567ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1เมษายน2567 ศูบวกหเป็นห้าหบวกเเป็น14 14ีบวกศเป็น14 14ีบวกเเป็น23 23ิบวกสเป็น27ก็จะได้เลขเด่น7เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16เมษายนสองพัออก7จ็ก็เข้าเลข7 เข้าสองตัวล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง89ก็เข้าเลข8 ข้าสองตัวล่างเป็นงวดที่6ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวล่างงวดวันที่16กรกฎาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กรกฎาคม2567 3บเวก7เป็น10 10บวก8เป็น18 18บวก3เป็น21อด 21่บเวกแปเป็น29 29ิบเวกสเป็น33ก็จะได้เลขเด่น3ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่5บวกด้วยแถวที่8 และบวกด้วยแถวที่12ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วย4ก็จะได้เลขเด่น2ตัวล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่2พฤษภาคม2567ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16เมษายน2567 9 9บวก9เป็น18 18บวกหเป็น23 23ิบวกสองเป็น25 25ิบวกสองเป็น27 27ิบเวกสเป็น31ก็จะได้เลขเด่น1เลขท้ายสองตัวล่างงวดวันที่สองพฤษภาคม2567ออกหนก็เข้าเลข1เข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆนดูนะครับ จะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง89ก็เข้าเลข8 เข้าวสองตัวล่างเป็นงวดที่ห้าติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวล่างงวดวันที่สิกรกฎาคมสองพที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หกรกฎาคมสองพันบเวกศเป็น4 4่บวกสเป็น8 8ดบวกเเป็น15 15บวกเเป็น22 22ิบวกสเป็น26ก็จะได้เลขเด่นหถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่4บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่15 และบวกด้วยแถวที่22ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยสองก็จะได้เลขเด่น2ตัวล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16เมษายน2567ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1เมษายน2567 4บวก2เป็น6 6บวก9เป็น15 15บวกศเป็น15 15้บวกศเป็น15 15้บวกสเป็น17ก็จะได้เลขเด่น7เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16เมษายนสองพันห้อกสิบอก้าก็เข้าเลข7เข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง8-9ก็เข้าเลข8เข้าสองตัวล่างเป็นงวดที่6ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวล่าง งวดวันที่16กรกฎาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ5บวก4เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก9เป็น27 27บวก9เป็น36 36บวก2เป็น38ก็จะได้เลขเด่น8ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขดับ2ตัวล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย l i น์ ID ของผมนะครับ ad d 619 hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์ โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่ออไปก็ให้เพิ่มผม,มเป็นเพื่อนในบุลลายเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนซาบนะครับโดยรลย์ไอดีของผมนะครับ a d 8 1 2 c x w q b มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างเลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บบนปักหลักร้อยบนปัก สตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่ ang, างปักหลัก10บล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บ,บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นาน ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ, like, กกรดดรบเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ